สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุด ก็ว่าได้หยุดนะครับ มาเดินล่างไว้แล้วสี่หาล่าง พอดี ช่วงบ่ายแดดมันดีแบบนี้ก็ สิไปยิงปลาครับ สิออกไปสำรวจห้วยเบิ่ง มื้อนี้สิไปกับ กำข้อนะครับ กำข้อตัวนี้ผมรับซื้อจากลูกค้าเก่าครับเพิ่นมาสั่งกระบอกใหม่ผมก็เลยรับซื้อไว้ เพิ่นว่าสิประกาศขายผมก็เลยรับซื้อไว้ซะก่อน มื้อนี้ผมสิพาไปเทสนะครับ เป็นกำข้อ ถ่ายไล่ครับแกะข้อกันลื่นครอบไกสแตนเลสครับ ปีกโรลเลอร์ห้าสิบนะครับโรลเลอร์หรือปืน ชักแปดสิบครับปืนกระบอกนี้ล่างประมาณร้อยสี่สิบเป็นมั้งจำไม่ได้ ไปเบิ่งครับว่า ยังใส่งานปกติดีบ่ แต่ผมเบิ่งแล้วก็น่าสิปกติครับพวกเซฟพวกหยังก็ดีหมดอยู่ครับ มื้อนี้ใช้ลูกหัวธรรมดานะครับ เป็นลูก สี่มิลสี่สิบเซนหัวธรรมดาครับผม ไปรุ่นน้ำกันครับเลาะไปน้ำห้วยละ มื้อนี้ใส่กระบอกเหย้าสิหมานบ่ ไปรับชม ไปรุ่นไปน้ำกันครับผม
ตาย เออ
แม่นเป็นแม่นเลยมันเหงา
เขาก็มีแบบ
โอ้ยขาดด้วยเนี่ยนี่ติดหยาเนี่ยนี่ดึงเนื้อขาด
ซ้ำให้เราเนี่ย
กินมาซื้อเอายิ่งถือว่าหัวมูรูอยู่ถือจังอยู่เนี่ยว่าเพื่อนแต่ว่าดึงมัน มันพันจังสี่แล้วส่วนมากมันสิขาด เอาเบิ่ง เป่านิ่งไปดิ ไม่ได้เพื่อยาก ถือว่า ดึง
บ่ถือ
ดึงเบิ่ง
ขี้ไล่นะ
นี่ว่ามาถือไปก็ยังจบอยู่
โอ้ยอย่าเอาลงเด้อ YouTube
ถืออยู่มีห้อยถืออยู่เออ นี่น่าจะขาดเท่านั้นเลยแต่ ติดนั่นนี่ปุดปัดปุดปัดนี่ เสียดายด้วยตัวงามเลยโว้วบนหน่อยเลยดิเอาขึ้นมาขึ้นขึ้นมาแห้งขึ้นมาสูงแห้งตัวใหญ่บ่เนี่ย หนูงามบ่เลยนี่
โอ้ โอ้
โอ้ย
แม่นอยู่แต่ละ ครับคนซ้ำครับ บางนั้นบ่ถือครับ
โอ้เขาจังเลยเขาคัดแก้มเลยตัวนี้
ต้องสร้างเองนะครับบอกนะ
เขาแก้มเลย แม่นเลยวะปืนบอก
ไปยังแม่น
โอ้ยตัวนี้น้อยเองได้เห็นคือยังบ่ใหญ่บ่เป็นตัวใหญ่ปานนี้เลย อ๋อแต้มแรก แหกมัน คือจอยเถอะวะเง่าขาดหลาดปลาผูตัวผู
โอ้ยิงแก้มมุนเลยตัวนี้ ไม่ยังไม่ฟาดแก้มมันบ่วะ เนี่ยมันจะเลื่อมตัวคือพอว่าเทหัวระเบิด
<laughs> บ่ถือกระต่ายดิ นะ งามอยู่นะ อืม ลืมปลดเสพ เฮ้ยหลุดล่ะ โอ้ยบ้านหลุด โอ้ย คือหน่อย หลุดซ้ำ มีลูกแพะ ถือบ่ ถือโอ้ยปืนบอกนี่ว่าธรรมดาเด้อครับ ป่ายกเลิกก็ถือ ขึ้นมาได้บ่ <laughs> เตรียมแตกไป ตบแก้มอย่างเดียว ตัวนี้ก็งามอยู่เด้ ครับตบแก้ม แก้มซ้ายทะลุแก้มขวา แต้มที่สี่ มันบ่มีก็จำเป็นต้องยิงครับ คัดใส่ว่าได้ เนื่องจาก อึด เดี๋ยวมันสิบ่แล้วแรง สิบ่ได้ปน จากการไปทดสอบก็ ถือว่า ยัง ฟิตเปี้ยอยู่เลยครับ มีตามันพร้อมนะครับ ดอกนี่ติดหูกระบินเรียบร้อยครับนี่หูกระบิน สเปคนี่ตอนเพิ่นเอาไปที่แรกก็สามพัน สามพันไปปลายพุ่นแล้วครับ นี่ครับผลงานมือนี่ ได้ยิงทั้งหมดหานัด ได้ปลามาสี่ตัวครับ นี่ครับ แก้มแตกแก้มแตก แก้มแตกแก้มแตกเลยครับ เสียดายมือนี่มันล่มครับ ป่าว่าลอยให้ยิงเลย ยิงหาเทือได้มาสี่แต้ม นี่นะครับ ชักแปดสิบล่างร้อยสี่สิบทิมปลายสี่สิบสามปีกโลเลอร์ห้าสิบครับโลเลอร์ลูกปืนนะครับ ไม่แพงครับมือสอง นี่ตาความครับสนใจทักเข้ามาเบิ่งครับมันบอกราคาบ่ได้ บอกราคาแล้วมันติดเหลืองครับ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> ถือคนนี้ก็มีแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม